ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นะครับ ก็ยังไม่ได้มืดมากเนาะแล้วก็ประกอบกับตัวไฟเนี่ยมันจะมีระบบ Auto Detection ระบบ motion sensor นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ถ้าไม่พบการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะมีไฟออกมาประมาณหนึ่งประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งก็ให้แสงสว่างระดับหนึ่งนะ สลัวสลัวนะครับ แต่ว่าคราวนี้ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวผ่านนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้ ก็สว่างอ่ะ สว่างเลยอ่ะ นะครับ ถ้ามีอีกดวงตรงโน้น ก็คงจะดีนะครับ แต่ว่า <laughs> พอดีมันไม่ใช่ที่ของเรานะฮะ หรือถ้าเขาอนุญาตให้ติดนะครับ ก็จะมาติดให้นะ ไม่ซีเรียสหรอกเงินแค่ 2,000 นะครับ เพื่อความปลอดภัยความน่าอยู่ของสังคมบ้านเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันเนาะ เซ็นเซอร์มันอยู่ทางโน้น เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวมันอยู่ฝั่งโน้น <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยสว่างติดขึ้นมา เดี๋ยวต้องมาหมุนใหม่ ฮัลโหล สวัสดีครับคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการใจอาสาทางช่องใจอาสาและ108shareนะครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งไฟ UFO ส่องแสงสว่างให้กับถนนหน้าโรงเรียนนะครับ ซึ่งในยามค่ำคืนเนี่ยมืดมากแล้วก็ มีหลายคนฉันรู้นะ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปฉันจะเอากล้องวงจรปิดมาติด แอบมาเสพยากันนะฉันรู้นะ อย่าให้แจ้งตำรวจจับนะ <laughs> นะเราก็เลยจะทำการติดไฟดวงนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เป็นเขตแดน ระหว่างสวนของเรากับของถนน แล้วก็อันนี้เป็นเขตแดนกับเพื่อนบ้านกับของเพื่อนบ้านนะฮะซึ่งเหตุผลที่เราติดตรงนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราติดตรงโน้น แสงสว่างมันก็จะ แบบว่าแผ่กระจายไปฝั่งโน้นใช่ไหมแต่ว่ามันก็มาไม่ถึงนี่นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าจะเอาอีกอันนึงไปติดแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยมันก็แบบ นะมันก็จะแบบว่าแออัดเกินไปนะครับ เราก็เลยกระจายมา ใส่ตรงนี้นะฮะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเก็บแสงอาทิตย์ได้ทั้งวันได้เพียงพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนี่ยเย็นๆอะไรเงี้ยมันก็จะถูกบังด้วยร่มของมะขามนะครับ ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากว่ามันอยู่ในเขตแดนของโรงเรียนนะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณน่าจะบ่าย 2อะไรเงี้ย <laughs> มันก็น่าจะเก็บแสงได้พออยู่ เพราะว่าแบตเตอรี่มันก็คงไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับสำหรับไฟรุ่นนี้นะฮะสำหรับรีวิวไฟรุ่นนี้ก็ทำเอาไว้แล้วอย่างละเอียดนะครับ2คลิปด้วยกันนะฮะทั้งช่องช่างใจแล้วก็ช่องจิ้วนะฮะ <laughs> ช่องใจอารี่รีวิวเวอร์นะไปรับชมได้นะครับ แต่ว่าคราวนี้ งานของเราอ่ะตอนนี้มันเสร็จไปแล้ว เรียกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะฮะก็คือการติดตั้งท่ออันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วนะครับความหนาก็ประมาณนี้แหละเท่าที่เห็นนะครับอันนี้เราประหยัดงบกว่าคราวก่อนนะฮะคราวก่อนเราใช้เป็นเหล็กอย่างดีนะอันนั้นน่ะมัน หลักพันน่ะจำไม่ได้เหมือนกันแต่อันนี้มันแค่575บาทนะครับยาว6เมตรนะ ประมาณนี้นะฮะอันนี้พี่เขยเขาทำไว้ให้นะครับส่วนที่เหลือนะครับก็คือขุดหลุม <laughs> เดี๋ยวเราต้อง ช่วยกันกับน้องตากล้องนี่แหละนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ค่าขนมตากล้องที่มากกว่า เอ็กซ์ตร้าออกไปจากค่าถ่ายต่างหากนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเริ่มขุดกันเลยตอนขุดก็เดี๋ยวถ่ายเป็น timelapse ให้ดูก็มาดูตอนที่เสร็จกลางวันนะครับแล้วก็ตอนที่เสร็จกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคน่าจะพอแล้วนะครับวัดกันมาโดยตลอดเนาะลืมบอกตอนต้นคลิปว่า อ้ายกล้อง <laughs> ต้องขุดลึกกี่เซนนะก็คือพี่เขยบอกว่า50เซนนะพี่เขยจบ วิศวกร ปริญญาตรีไฟฟ้านะแล้วก็สิ่งแวดล้อมปริญญาโทนะ <laughs> 50เนี่ยให้50เซนเนี่ยไม่รู้ว่าคำนวณจากอะไรยังไงนะหรือว่ากะเอาก็ไม่รู้นะมาวัดกันดูนะครับ โอเคประมาณนี้
เลย
ได้แล้วมั้งนะ
โอเค
อ่ะอันดับต่อไป โต้ถ่ายยาวเลยเดี๋ยวเอาเสาลงเลยไปกล้องเราสองคน เดี๋ยวจะเอาเสาลงเลยนะครับ
เหยียบไปทางโน้นก่อนเดี๋ยวมันจะชวนกันมา
นี่มานี่มานี่ ได้ไหมให้ผมไปเหยียบไหม
อืม
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
กล่องเอาใส่ ยก
ถ่าย โอเคอ่ะ จับ พี่จับดีกว่าเพราะว่ามันหนักโอเคเราเอาดินลง เอากระจกมาจับ
ไปว่ามากระจก นู่น
บ้านเราเรียกกระจก <laughs> ใช่
จก
โยกเสาให้ดินมันสุดลงไปให้ดินมันแน่นๆ
มาถ่ายดูใกล้ๆก่อน
เอาด้ามมันติดฝั่งโน้น โอเค แน่นแล้วนะ
<laughs>
แน่นมั้ง <laughs> อ่ะ เอามุมกว้างนะ
กว้างแล้ว
กว้างแล้วล่ะ
สุดๆเลย
เห็นไฟด้วยปะ
ไม่
<laughs> เราต้องนั่งลง โอเค เห็นไหม
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ ให้แสงสว่าง กับพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ก็คือถนนนะฮะที่จริงๆแล้วมันเป็นสุดซอยแล้วมันก็ชอบมีวัยรุ่นมาแบบมั่วสุมอะไรกันตอน ดึกดึกดื่นดึกดึกดื่นดึกดึกดื่นดื่นค่ำคืนอะไรเงี้ยนะครับ คือมันเป็นสุดซอยนะมันจะเข้ามาทำไมนะบ้านเราอยู่สุดซอยนะ ปัจจุบันนี้นะ แต่ว่ามันก็สามารถ ลัดเลาะไปทางอื่นได้นะ ในหน้าแล้งนะฮะแต่ว่าหน้าฝนหน้าน้ำหลากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ มันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันรู้ว่าแกมาทำอะไรกันนะ แต่ฉันก็เคยพาหมาไปเดินตอนกลางคืนอะไรเงี้ยฉันรู้ดี <laughs> ก็ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าวนะ ก็เดี๋ยวจะเอากล้องมาติดนะครับ แล้วก็ จะส่งหลักฐานดังกล่าวไปให้ตำรวจนะครับ โอเคอ่ะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หมายถึงแสงสว่างที่ได้ในยามค่ำคืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะ มาถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาไปเป็นไฮไลท์ตอนต้นคลิปเลยนะครับ ว่าก่อนมีแสงสว่างหลังมีแสงสว่างมัน ต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะแต่สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ อย่ากัด ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ก็ ขอให้ค่าขนมเด็กๆก่อนนี่ไม่ใช่ค่าจ้างนะ เพราะว่าถ้าเป็นค่าจ้างมันจะผิดกฎหมายนะฮะเพราะว่า ใช้แรงงานเด็กเนาะ ของโต้40ของกล้อง20แล้วกัน นะครับไปแบ่งกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเสนอแนะให้เราทำประโยชน์อะไรเพื่อสังคมนะครับรวมทั้งอยากจะ บริจาคทรัพย์ส่วนตัวอะไรเงี้ยผ่านมาทางเรานะครับเพื่อให้เราไปทำประโยชน์อะไรต่างๆให้สังคมก็ยินดีนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะเราได้คอนเทนต์เราก็พอใจแล้วนะครับได้ความบุญได้ความอิ่มใจ <laughs> โอเคลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ